พระเจ้าอู่ทองค่ะ ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองจักรพันธ์จับรางวัล
แล้วเลิกที่จะปิดฟ้า ปิดฝามันจะดับ
ค่ะ คนแรกนะคะ นางสาวณัฐมนชอบเขตกลาง นักเรียนชั้นม.6/9 ค่ะ ค่ะ คนที่สองนะคะ นายเพชรเงินคุ้มพันธ์ นักเรียนชั้นม.6/9 ค่ะ
นี่ถ้า6/9สูงหรือเปล่า
ค่ะ คนที่สามนะคะ นางสาวอาทิตยาด้วงกลาง นักเรียนชั้นม.6/9 ค่ะ
แล้วล่ารางวัลเลย
ไม่ของ1 ชั่วโมง แต่ว่าพี่คนแรก
นี่17เลยซ้ำนี่
ค่ะ ขอขอบคุณท่านรองจักรพันธ์ค่ะ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์กับห้องสมุด ประจำวันที่ 29 กรกฎาคม ถึง 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 คือ ประเทศใดที่เป็นแชมป์วอลเลย์บอลหญิง FIVB World Grand Prix 2015 ส่งคำตอบได้ที่ห้องสมุด และเฉลยคำตอบ และจับรางวัลผู้โชคดีในวันพุธหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ